มาอัปเดตสภาพหน้าให้เบิ่งอันนี้แบบว่าผ่านมาประมาณ2 อาทิตย์แล้ว หน้าก็ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็แบบ แขนก็ยังลอกบ่เซาอยู่ เบิ่งติล่ะ เห็นห้อยบ่เป็นเขิบเป็นเขิบอยู่พุ่นน่ะ อันนี้คือแบบว่า โตกำลังลอก แขนนี่ลอกไปรอบนึงแล้วเด้เนี่ยแขนเนี่ย ลอกไปแล้วรอบนึงเด้ เบิ่งติล่ะ หน้าต้องถ่ายจักหน่อยหนึ่งก่อนประมาณเป็นเดือนพุ่นล่ะจั่งสิเซาจั่งสิโอเค แต่หน้าไม่เคยเป็นฝ้านะบอกเลยไม่เคยเป็นฝ้าจริงๆ ไปทะเลมาหลายรอบก็ไม่เคยเป็นฝ้า เดี๋ยวกำลังจะไปทริปไปอีกไปป่าตองเจอกันจ้าใครที่อยู่ป่าตองเจอกันนะเดือนหน้า จะไปเที่ยว ไปทะเลก่อน ต่อไปแบบว่าอาบมันแทนๆอาบมันแบบว่าแทนกว่านี้อ่ะ เพราะว่ามันลอกก็ต้องไปโดนแดดอีกให้มันลอกยิ่งกว่าเดิมมันแทนขึ้นกว่าเดิม แต่ไม่เคยเป็นฝ้าหน้าไม่เคยพังเพราะใช้ครีมที่ปลอดภัยนะจ๊ะ